ครับก็ ตอนนั้นนะครับเห็นบรรยากาศจังซี่แหละครับเห็นบ่ภูเขาคันแม่นหน้าฝนเพราะว่าสิงามเขียวชอุ่มไปเบิดเด้ หน้าฝนนี่เนาะเอ้ยพี่น้องมายืนอยู่หน้าผาตัวนี้สั่นดิวเลยครับ เห็นบ่พี่น้อง ซัมสกายวอล์ก <laughs> สกายกันอยู่เด้ครับถ้ากันเขาก็อย่าประมาทนะพี่น้องเนาะก็โอ้นี่ Winya ขึ้นมานี่ครับนี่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  นี่ครับนี่วัดนี่นี่ตอน Winya มาตอนแรกนะไปเราจอดอยู่ ตรงนั้นแหละ Winya บ่ฮู้ว่าขึ้นได้บ่ได้เนาะ คือเฮาเฮาบ่กล้าแต่ขอบอก เอฟ ซี ว่าเอารถขึ้นมาได้นะครับเด้อคันรถต้องดีจักหน่อยเด้อพี่น้องรถต้องต้องดีจักหน่อยนะครับเช็คระบบจักหน่อยนะขึ้นมาเนาะ ว่าทางขึ้นมันก็สั้นต้องสั้นก็สั้นนะครับเนาะ ก็ยอมรับว่าเฮาขับรถมาจากทางทางกันโทเนาะ Winya ขับรถมาจากทางทางกันโทนะครับเนาะ เห็นเห็นวัดเพิ่นตั้งตะงานเลยนะครับตั้งตะงานเลยนะครับเนาะ เห็นตั้งมาแตะไกลพุ่นละออกจากทางโทมาจักหน่อยเห็นแตะไกลเลยนะครับนะครับเอ้าพาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ โอ้ยลมเย้พี่น้องสิได้ยิน ยังย่าบอกว่าเนาะลมเนาะครับลมแห้งนะครับแต่บรรยากาศเนี่ยบางต้นไม้ฟุบฟุบเห็นปะ เขา บ่งบอกเลยว่าคนอีสานเนี่ยบรรยากาศมันมันหนาวนะครับช่วงนี้นะครับเนาะบรรยากาศหนาว นะครับเห็นปะเพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดอยู่ตรงหน้าผานี่เป็น เป็นอ่าสแตนเลสรอบไปเบิดสำหรับ อ่าคนที่มาเที่ยวชมหรือว่ามา อ่าเฮ็ดบุญนำเพิ่นนะครับแล้วก็มาสร้าง ร่วมถวายสร้างพระเจดีย์เห็นบ่เพิ่นสร้างพระเจดีย์อยู่เด้ครับเนาะ ครับมาร่วมคำเพิ่นกันเลยเนาะครับเนาะ ฮักแฮงแพง แพงอย่างน้อพี่น้องคือจางๆเนาะ ฮักแฮงแพงอย่างน้อนั่น ฮักแฮงแพงจง ภูภูฮักดิ ภูฮักบ้านเฮาเอ้าจังไดน้อพี่น้องกะ กะล่องฮือฮือฮือว่าฮักแฮงแพงจงติ เออฮักแฮงแพง จง ภูฮัก บ้านเฮาเนาะนี่เพิ่นเฮ็ดไว้จังซี่นะศาลาเพิ่นใหญ่มาก ยิ่งใหญ่มากนะครับเนาะบรรยากาศเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสวยงามมากบรรยากาศ ดีมากนะครับเนาะ ครับก็พาลูกพาหลานมาไหว้ขอพรเพิ่นเนาะครับเนาะคุณย่าก็สิ อ่า เฮ็ด พาลูกหลานมาเที่ยววันหยุดนะครับเนี่ยแตกยาวๆอยู่ลูกหลานนะครับเนาะ ครับ นะ บรรยากาศบอกเป็นเฮ็ดงามๆมีสร้างสร้างใหญ่โอ้ดอกไม้เขาเจ้าประดับประดางามๆครับพี่น้อง โอ้ดอกไม้มิ รู้สึกได้กลิ่นหอมนะครับเห็นไหม สำหรับอ่าเพิ่นประดับไว้เพื่อให้ผู้มา ร่วมทำบุญนำเพิ่นหรือมาเที่ยวชมก็ได้ชมภาพที่สวยงามนะครับเนาะ บรรยากาศแบบนี้ โอ้นี่เห็นบ่ สร้างเผือกตัวใหญ่แล้วก็มี เป็นพระ เพิ่นคือมีพิณเนาะเป็นพระเจ้าอหย่างสักอย่างนะครับ เห็นบ่ นี่ครับ พระองค์ใหญ่นะครับ พระองค์ใหญ่มากเลยเนาะ นะครับสาธุสาธุนะเดี๋ยว Winya กะ พระอยู่มุมนี่นะครับแน่มากสวยงามมากเห็นบ่นี่เนาะ นะครับเนี่ยสวยมาก เนี่ยศาลาเพิ่นใหญ่มากเห็นบ่ นะครับ สวยงามมากเนี่ยบรรยากาศบ้านเนี่ยเฮาหัน หันหลังให้ทางพระใหญ่แล้วหันหน้ามาทางพี่ก็สิเห็นบรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดนะครับเนาะ ตาหน้านี้มันหน้าแล้งก็สิแห้งจักหน่อยพี่น้องนะแน่ไปแล้วสิแห้งจักหน่อยเนาะ ว่าเป็นหยังพี่น้องเฮาก็ถือว่ามาแล้วก็มา ชม บรรยากาศ เมื่อแนมไปเห็นเริ่มเห็นเขื่อนลำปาวแล้วเนาะน้ำเขื่อนลำปาวพู้นเนาะ Winya ก็สิพู้นละไปเขื่อนลำปาวพู้นนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพาหลานเที่ยวเบิ่งจักหน่อยนะครับมา หลานก็บ่เคยได้เที่ยวจักเที่ยนะครับ ก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวชมบรรยากาศเนาะอยู่แต่บ้านนะก็แต่ต้นสารเนาะ <laughs> คือกันนะครับเนาะก็ขอ ให้ เอฟ ซี อ่าผู้เห็นเฮ็ดงานเบิด มือเบิดเว้นหรือเบิดปีเบิดศาสตร์ก็พาลูกหลานมาเที่ยวนะครับเนาะ หรือว่าเดือนหนึ่งเฮ็ดแต่งานแม่นบ่บ่ได้พักผ่อนสิครับหรือมีโอกาสได้พาลูกพาหลานมาเที่ยวเปิดหูเปิดตามาพาลูกหลานมาไหว้พระเพื่อปลูกฝังนะครับปลูกฝังลูกหลานเฮา ให้ อ่ารักศาสนาพุทธนำนำเนาะในศาสนาพุทธเฮาได้ไหว้ นะครับ เมืองไทยเฮาก็เป็นเมืองศาสนาพุทธส่วนมากนะครับเนาะนี่บรรยากาศแบบนี้เห็นปะ นะครับเนี่ยเห็นปะบรรยากาศ ดีมากเลยนะครับเอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งพระเจดีย์เพิ่นที่เพิ่นสร้างเนาะ เอา Winya ว่าสิย่างไปทางพุ่น Winya แล้วมาสะดุดตาตรงนี้นะครับเนาะ หลวงพ่อพุทธชัย ยะ รัตนมงคลนะครับนี่ สาธุสาธุสาธุหลวงพ่อเด้อลูกๆมาได้มาไหว้ขอพรมื้อนี้ นะครับมา แล้วก็มาสะดุดตาตรงที่ว่าพญานาคไหมครับพญานาค เพิ่นเฮ็ดอ่าสีน้ำเงินงามงาม แล้วกอดอยู่กับอ่า เป็นชัดดอกไม้ไหมครับเนาะเห็นบ่ทั้งสองฝั่งเลยเด้ครับนี่เห็นบ่ ทั้งสองฝั่งเลยเห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับเนาะ เห็นงาม แต่ว่า เอฟ ซี ผู้อยู่ดงมูลเด้อผู้มีข้อมูลนะครับขอบอก ไอ้คอมเมนต์ในวิทยาภาพหน่อยว่าผู้เพิ่นขี่ช้างนั่นคือ อ่าเทพเพิ่นยังคือไม่ถือพิณนะครับเพิ่นคือคือดีดพิณนั่นนะ คือถือพิณนะครับเนาะ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งหนึ่ง ก็เป็นเทพเจ้าถือหยังอ่ะ ครับ อ่า เอฟ ซี ผู้ฮู้ก็ช่วยตอบในเด้อครับเด้อช่วยบอก Winya หน่อยครับเนาะคอมเมนต์หน่อยนะครับนะ นะครับนะเกิดว่าอ่าพี่น้อง ได้ผ่านมาทางนี้เนาะครับเนาะได้ผ่านมาทางดงมูลนะครับ ก็ลองแวะมาสักการะบูชาเพิ่นเนาะครับมาร่วม อ่า บุญนำเพิ่นนำเนาะครับร่วมบุญเพิ่นนำ นะครับพอเพิ่นสร้างพระเจดีย์อยู่นะครับเนาะนี่เห็นว่าบรรยากาศของเพิ่นในบริเวณวัดเพิ่นเป็นไดอยู่หน้าผาเลยสั้นๆนะครับนี่พระเจดีย์เพิ่นกำลังสร้างเห็นบ่ นี่เห็นบ่เนาะ กำลังสร้างอยู่ครับเนาะ ได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะได้บ่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องนะครับจังได๋ก็มีศรัทธาก็มาแวะมาสร้างมณฑปนำเพิ่นเนาะครับเนาะ สร้างบุญไว้เนาะพี่น้องเนาะครับเพื่อว่า ข้างหน้าเฮาสิได้ อยู่ดีมีแฮงนะครับเนาะครับ นี่นะครับเนาะ เพิ่นสร้างแล้วด้านเทิงเพิ่นถือว่า สร้างเริ่มเฮ็ดแต่ด้านบนลงมาเรื่อยๆนะครับเนาะ คือบูรณะก็สิค่อยต่อเติมลงมาเรื่อยๆนะครับก็มีสร้างเพิ่นยังเฮ็ดอยู่เด้นะครับยังยังมีสร้างเพิ่นเฮ็ดอยู่ใหญ่มากนะครับเนาะก็ขอเรียนเชิญนะครับคือพี่น้องผู้ใจบุญศรัทธาเนาะ มาร่วมทำบุญนะครับ นำเพิ่นนะครับมา สร้างอันนี้ซอยเพิ่นนะครับเนาะ อิฐอิฐแดงครับอิฐแดงก้อนใหญ่เลยเห็นบ่ไปเบิ่งดูครับ นี่ โอ้อิฐแดงใหญ่เลยเขาเจ้าเฮ็ดสิเฮ็ดดีเด้อเว้ย เห็นบ่พี่น้องนี่ อิฐเป็นก้อนเลย เห็นบ่ นะผู้ใจบุญศรัทธาก็จะสิมา ร่วมบริจาคนะครับเนาะ ครับ วัดผาภูอ่า ผาสวรรค์นะครับวัดป่าภูผาสวรรค์เนาะ อยู่ดงมูล อำเภอทานโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะก็คุยกับพ่อนะครับว่างานพ่อเพิ่นก็ว่าอยากขอเรียนเชิญนะครับอีพ่อเป็นพระคณายกอยู่นี่บ่ครับ
เป็นพ่อเพิ่นตัว
โอ้เป็นพ่อเพิ่นเลย
พ่ออาจารย์
โอ้ครับครับนี่เนาะ นี่ผู้เพิ่นเป็นพ่อเด้อนี่พ่ออาจารย์เนาะผู้ผู้เพิ่นอยู่นี่แหละนะครับ พ่อพ่อเพิ่นก็เลยบอกว่าขอ เรียนเชิญผู้ใจบุญศรัทธาก็มาร่วม เฮ็ดบุญมาสร้างพระ อ่าพระมณฑปแม่นบ่พ่อ
เจดีย์เจดีย์
โอ้พระเจดีย์นะครับพระเจดีย์ครับเนี่ย สวยงามเลยพี่น้องถ้า พี่พี่น้องมารวมกันได้หลายคนเด้อครับผู้ใดเบิ่งคลิป Winya แล้วก็ มาร่วมทำบุญนะครับผ่านมาดงมูลแม่นพ่อพ่อบ้านดงมูลแม่นบ่
ตรงนู้น
บ้านดงมูลนะครับเนาะ
ว่าบ้าน เอ่อผู้หั่ง
โอ้บ้านผู้ห้าง บ้านผู้ห้างนะครับเนาะ
ผู้หั่ง
บ้านผู้ห้าง วัดป่าวัดวัดวัดป่าภูผาสวรรค์เนาะ
วัดป่าภูผาสวรรค์
เออนี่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  นี่ครับวัดเพิ่นวัดเพิ่นสวยงามเลย ครับก็ขอเรียนเชิญนะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใจบุญก็มาเฮ็ดบุญนำกันนะครับบุญไว้หลายๆนะครับเนาะ พุ่นล่ะ ครับก็ขออนุญาตอีพอเนาะไป อ่าเบิ่งข้างในก่อนนะครับเนาะพอนะครับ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  ครับเห็นบ่เพิ่นเป็นพ่อเจ้าวาดนะครับเป็นพ่อเจ้าวาดผู้เพิ่นเป็นสร้างวัดนะครับเนาะโอ้ศรัทธาเพิ่นแห้งนะครับเนาะพี่น้องขอเรียนเชิญเนาะถ้ามีโอกาสก็มาได้ครับเด้อ นี่นะครับเนาะขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมเป็นเจ้าภาพสมทบทุนสร้างพระบรมธาตุ ธาตุเจดีย์เนาะศรีรัตนมงคลณวัดป่าภูผาสวรรค์นะครับเนาะนี่นะครับเนาะพี่น้องเอาเบิ่งเบอร์โทรมันก็มีพร้อมนะครับเนาะครับผม ครับว้าพี่น้อง Winya เข้ามาเย็นสวยไหมพี่น้อง เป็นยังไงบอกเข้ามาเย็นเย็นพี่น้อง โอ้ยครับนี่เด้อบริเวณโบสถ์ศาลาเพิ่นศาลาใหญ่มาก นะครับเบิ่งดูอ่ะเบิ่งบริเวณ ศาลาเพิ่นเนาะครับเนาะ ขออนุญาตเด้อปู่ นี่ลูกได้มาขอพรขอไหว้ขอพรมาเลยก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน จงมีความสุขนะครับทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ญาติพี่น้องลูกหลานขอให้มีความสุขนะครับนี่ เนาะหลวงพ่อยังเนาะ ขออนุญาตเด้อหลวงพ่อเด้อ ครับเดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระกันนะครับเนาะ นะครับในศาลาเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ <laughs> เสียงหลานดังแห้งๆครับ ครับ ด้านในศาลาเพิ่นเนาะ ใหญ่มากเลยพี่น้อง รูปปั้นต่างๆเนาะสื่อความหมายต่างๆพี่น้องเห็นบ่ เขาเจ้ามามีเบิดเนาะ เห็นบ่ครับมา รอบศาลาเพิ่นเลยเด้ ครับพี่น้องถ้ามีโอกาสก็แวะมาสักการะบูชาเนาะครับเนาะ มาเบิ่งนะครับ ก็ยอมรับว่า แรงศรัทธาของประชาชนนี่ มาร่วม สร้างศาลาได้ยิ่งใหญ่มากนะครับเห็นบ่ ในความงาม อีหลีนะครับความงามมากๆเลยนะครับนี่ เบิ่งดู นะครับเนาะเทิงๆนี่เทิงๆนี่ครับ สวยงามมากนะครับ อ่ะ Winya กับผมมีอย่างไรหรอกครับก็อยากให้ เอฟ ซี อ่าได้มาไหว้เนาะขอไหว้สักการะบูชาเพิ่นเนาะมีโอกาสก็มาสร้างพระเจดีย์นำเพิ่นนะครับเนาะ ครับอย่างที่คลิป Winya ไทยเบิ่งละ นะครับ ว่าวัดเพิ่นวัดป่า ผาสวรรค์นะครับเนาะครับสาธุสาธุ นะครับขอ เอฟ ซี ทุกท่านยิ่งมีความสุขและร่ำรวยหรือเจริญด้วยอายุอานะสุขภาละเนาะครับเนาะเดี๋ยวมาไหว้เพิ่น Winya มาไหว้มื้อนี้ สื่อความหมายอย่างมันมีเบิดเด้ครับ ตั้งแต่ ขออนุญาตเด้อหลวงปู่เด้อ นะครับแล้วเขามาไหว้แล้วเขามาข้างในนี่เย็นเย็นพี่น้องเว้าซื่อๆดอก นี่นะครับเพิ่น ครับพระแก้วมรกตนะครับสามองค์เลยเด้ เห็นบ่ แล้วก็ ภาพของเทิงเป็นพระพุทธเจ้าเพิ่นปฏิบัติธรรมจนบ่ฉันข้าวนะครับ ที่มีประวัตินะพร้อมเบิดนะครับเนาะ ครับนี่ เริ่มตั้งแต่ทางนี้เลยด้าน นี่เห็นปะ พุทธรูปทุกมุมทุกสายเห็นปะ นะครับยาวไปหมดเลย นะครับเนาะ นะครับ กะWinyaกะได้มีโอกาสก็ได้แวะมานะครับพี่น้อง ก็คือ คือWinyaเคยขับรถผ่านนะครับขับรถผ่านแต่บ่ได้บ่มีโอกาสได้ขึ้นมาไหว้นะครับมาสักการะบูชาเพิ่นเลย วันนี้Winyaได้มีโอกาสก็ได้มา สักการะบูชาและพาลูกหลานมาเที่ยวนำนะครับมาไหว้พระนำนะครับเพื่อปลูกฝังลูกหลานในเฮา นะครับรู้จักไหว้พระนะครับสวดมนต์จังซี่นะครับเนาะพยายามเนาะWinyaพยายาม ให้ลูกหลานได้สืบสานสืบทอดนะครับ เด็กน้อยก็คือผ้าขาวคือเพิ่นว่าเฮาสีหยังไปแต้มก็จะเป็นสีนั้นนะครับเนาะคือกัน นะครับเอ่อเด็กน้อยเนี่ยWinyaก็พยายามหลานเนี่ยก็พยายามฝึกให้เพิ่นมารู้จักไหว้พระรู้จักสิไหมครับเนาะเนาะ ก็บ่มีหยังหลายนะพี่น้องก็Winyaก็ได้พาเที่ยวนะครับว่าWinyaพาเที่ยวเนี่ยก็คือแบบนี้แหละ เนาะพาเที่ยวพาชมบรรยากาศต่างๆนะครับสวยงามต่างๆ ทุกที่นะครับเอ้า ก็บ่มีหยังหลายWinyaก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามให้กำลังใจนะครับเดี๋ยวคลิปคลิปต่อไปWinyaก็สิ ขอ พา เอฟ ซี ไปทางเขื่อนลำปาวไปเบิ่งน้ำพาลูกพาหลานไปเที่ยวนะครับแล้วก็ไหว้พระ ที่มีวัดงามๆสวยงามจะพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับเนาะครับคลิปนี้ก็มีอย่างหลายก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตาม เอฟ ซี ใหม่ๆที่เข้ามาก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ติดตามคลิปใหม่ๆที่ ย่ามากก็สิรับชมก่อนหมู่นะครับเนาะ ครับคลิปหน้าเจอกันไว้เด้อครับคลิปนี้สาธุสวัสดีครับ